สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ Be Nature รีวิวเลขเด็ดเลขดัง หวยซองหวยทำมือ เพื่อเป็นแนวทางสำหรับการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล
เลขประทัดไอ้ไข่งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 2 8 3 5 6 ในงวดวันที่ 1 พฤศจิกายน เลขเด่น 3 เข้าหลักหน่วยล่าง 5 เข้าหลักสิบบน 9 เข้าหลักร้อยบน นำเลขเด่นเลขประทัดไอ้ไข่จับเป็นชุด2ตัว 2 3 2 5 2 6 2 8 3 5 3 6 3 8 5 6 5 8 6 8 เลขธูปจากเรียงเบอร์งวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 5 7 9 เลขแปดทิศพิชิตความจนงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน ให้เลขเด่น 9 7 เลขชุด2ตัว 90 70 91 71 92 72 93 73 94 74 95 75 96 76 98 78
ขอขอบพระคุณท่านเจ้าของข้อมูล ขอขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชม และสนับสนุนช่อง Be Nature ด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ สวัสดีครับ